สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ป้าถอนไร้สด ไม่ทนอีกต่อไป โชว์หนังสือแจ้งความ พร้อมบอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตป้า มีกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ทำ ยึดตำรวจ กฎหมายเป็นที่พึ่ง ถ้ามีอะไร จะไม่อยู่เฉยเลย จะเข้าสถานีตำรวจอย่างเดียวเลย บ้านเมืองมีกฎหมาย ผิดถูกให้ตำรวจจัดการ เวลาที่เราบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลายเป็นเราโดนถล่ม หาว่าเราขับรถปาดหน้าเขา ช่างกล้า ช่างกล้าว่า สมองเขาไม่มี อะไร หาแต่เรื่องใส่คน ท้าเปิดกล้องหน้ารถพิสูจน์ ผิดหรือถูก เขารู้แก่ใจ เปิดกล้องออกมาสิ ว่าป้าใส่เสื้อสีอะไร ที่ว่าขับรถปาดหน้าเขา ทะเบียนรถอะไร เปิดออกมาเลยถ้าแน่จริง เปิดมาเลย กล้องน่ะ รถตู้คันละล้านน่ะ วัดใจแล้ว ใครผิดใครถูก ป้ามั่นใจว่า ป้าถูก รถป้าอยู่เส้นสีขาว ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว ถ้าข้องใจ ก็ไปดูที่สถานีตำรวจได้ ถ้าว่าเราแจ้งความเท็จ วันที่ยกโต๊ะใส่น้าก็เห็น วันยกโต๊ะป้าก็เห็น เห็นทุกอย่าง แต่ไม่กล้าพูด ได้แต่ดู คนบ้านใกล้กัน ได้ยินเสียงดังก็ออกมาดู เราไม่ผิด คนผิดจะเสียวสันหลัง คอยแต่จะหวาดระแวง คนเรามันสร้างคอนเทนต์ สร้างประเด็นแบบนี้เหรอ เราไม่เคยคิดจะใส่ร้ายใคร ขนาดเราบอกไม่เป็นไร ยังไปออกข่าวว่า เราขับรถปาดหน้า ไม่รู้คิดด้วยอะไร ใจเจ้านี่ สร้างมาด้วยอะไร สมองเจ้ากินอะไรมา ถึงได้คิดได้ขนาดนี้ ไม่เข้าใจเลย ช่วยเหลือมาตลอด ตั้งแต่มีคดีน้องชมพู่ ทุกคนก็มีอยู่มีกิน แต่ต่างคนต่างชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อเงินทอง เท่าที่เป็นเพื่อน เพื่อนกินเพื่อนตาย มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ไม่มีก็แคะกระปุกกัน ไม่มีค่าไฟ ไม่มีค่างวด ไม่เป็นไร มีคอยเอามาใช้ ไม่ได้ทวง แค่เล่าให้ฟัง ถ้าป้าเป็นอะไรไป มีกลุ่มเดียวที่ทำ วันที่ 31 อยากให้ตำรวจเปิดกล้องในหมู่บ้านเลยว่า เขาผิด หรือเราผิด เพราะเหตุมันอยู่ริมถนน จะโทรให้ตำรวจมาเก็บหลักฐาน ไม่ต้องมานั่งไร้ ว่ากันอยู่ ให้ตำรวจมาดูหลักฐาน แล้วไปสถานีกันเลย จะได้จบเรื่อง สำหรับชีวิตป้า ถ้าเกิดมีเหตุ มีอุบัติเหตุ ป้าจะไม่ว่าเป็นใครเลย มีอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละ ป้าขอประกาศไว้เลย เพราะป้าไม่เคยมีเรื่องกับใคร หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มีเรื่องไรกันตกข่าวค่ะ ดีนะป้าถอน ถอนตัวทัน ทำไมคดีนี้นานจัง อยากเห็นคนร้ายติดคุกค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้าถอนนะคะ คนบางพวกมันต้องจัดแบบนี้ ไม่มีทางเจริญแน่ๆ บุญคุณไม่เคยสำเนียก ถ้าเป็นคนจนตอนไม่มีฝาบ้าน ป่านนี้ขังไปนานแล้ว เพราะไอ้นั่นล่ะมาต่อชีวิตให้มัน ในที่สุด มันจุดๆๆไม่อยากพูด คำหยาบค่ะ สุดยอดเลยค่ะป้าถอน ป้าต้องแข็ง อย่าไปยอมคนกลุ่มนี้นะคะ เอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ มันกลางมานานมากแล้ว มันคิดว่ามันใหญ่ ไม่มีใครทำอะไรมันได้ FC ป้าถอนนะคะ เอาคดีเพิ่มไปเลยค่ะป้า ใกล้จะจบละ